ผมบันทึกก่อนโอเคก็สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ
ความผิดที่ฉัน
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมครบรอบ2ปีในเซิร์ฟ
ได้ทำ
นี่เซิร์ฟอะไรวะเซิร์ฟยุโรปนะ ขอโทษที่ไม่กดเซิร์ฟเอเชียนะใจไม่กล้าพอนะครับถ้าคลิปนี้เรายิงเรา kill ได้เยอะเกินคนละ5ตัวหรือได้ที่1คลิปนี้จะลงไปในช่องนะถ้าไม่ถึงก็ไม่ลง พูดอย่างนี้ทุกคลิปเลยกูอะเฮ้ยแต่
คลิป คลิปกูคลิปกู
ได้ลงไปแล้วนะ วอร์ม
คลิปกูที่หนึ่งสองอันมึงก็ยังไม่ลงเลยพี่
ยังไม่ลงไม่เห็นคลิปนี้ยังวอร์มเครื่องอะยังกูยังลงไปเลยตายโง่ๆด้วยน่ะแต่ตอนต้นเกมมันมาก
ความผิดที่ฉันเคยทำ
OK。
ความ
เท่าไหร่วะเดี๋ยวนะติ๊กไว้ก่อนนะหนึ่งช่องหนึ่งช่องตรงไหนวะหนึ่งช่องตรงนี้2,500เหรอประมาณนั้นแหละ กูว่าเพิ่งเล่นตาแรกมาไอจุดจุดอย่างเงี้ยคืออะไรก็ไม่รู้อะ แต่ว่าไอตรงหิมะที่มัน drop ปืน snipe อะเอาออกไปละรู้แค่นี้
อืม
2,500แหละ จากความคิดกูอะ2,500 2,500จริงได้2,400ไหม ว่า2,400ว่ะ อีกหน่อยนะ
ผมว่า 2,300
อีกหน่อยอีก มัน2,200กว่าแล้ว เฮ้ยเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะได้ลอยง่ายๆอีกนิดนึงอีกนิดนึงไปไปไป
ให้อีกนิดนึงลอยเองเนี่ย
ไม่ใช่เพโหลดนะชุบกูด้วย
No。
ทำไมอ่ะ
ชุบได้ ชุบได้ก็ชุบชุบไม่ได้คือปล่อยเท่านั้นแหละพี่
ทำไมโน OWO ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเวลาสมมุติว่าคลิปนี้ได้ลงขึ้นมาดูหน้ากูนะทำไมเหรอดูหน้ากูก็เอาหน้าอัดกล้องอยู่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวกูดูในไลฟ์สดกันดิ
มันไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ไลฟ์
ทำเมงเป็นงั้นอ่ะ
ก็ไม่ได้ไลฟ์จริงๆ เฮ้ยวงอยู่เหรอ อ้าวสวัสดีครับ ถึงนะฮะถึงตรงนั้นแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าระหว่าง กูลอยไปกับคนขับรถไปกับใครถึงก่อนกูไม่แน่ใจ มันคืออะไรวะมันคือปราสาทเหรอ
มันคือเบอร์มันคือสวนสนุกพี่
อ๋อเหมือนเฮ้ยสวนสนุกสวนสนุกมันเคยอัพมาแล้วนี่สมัยครบรอบ1 ปีอ่ะกูจำได้กูเล่นทันอยู่
ประมาณนั้นแต่ว่ามันไม่ใช่มันแค่กึ่งกึ่ง
ของใหม่
มันจะคล้ายๆกับสวนสนุกเลยใช่ป่ะไอ้หญิง
อ๋อ ไม่แน่ใจแต่กูรู้สึกกระตุกเหมือนคนเข้าอ่ะไม่รู้คิดเองเปล่าเนี่ยกระตุกพึบพึบพึบอยู่เนี่ย
ประมาณนั้น
ดูข้างล่างนี่รถขับปะไม่เห็นว่ะ
ยิงเอาของได้ด้วยประมาณนั้นแหละ มาเหมือนสวนสนุกอะ
ประเด็นคือกูจะมาหาตามหาโทเก้นเว้ย
ไปหญิง ไปหญิงเฟนจะเยอะกันหรอไป
ไม่กูมาตามหาโทเก้นกูจะแลก
เฟนเยอะกว่า
skin VSS เว้ย คือเขาบอกว่า drop แค่ด่าน Erangel เว้ยน่าจะจริงอ่ะ เหมือนตู้เกมอ่ะมีแค่ Erangel ด่านเดียวด่านอื่นไม่มี
ความผิดที่ฉันเคยทำ ไม่ยอมรับมันเสียเหตุ
เฮ้ย
จะให้ฉันอยู่อย่างนี้ไปอีกนาน
น้ำบอดหรือคน
ไป
น้ำบอดหรือคนวิ่งมาแล้วจ้าวิ่งตัวเปล่าเปล่าวะไม่แน่ใจ
ไม่รู้ หนึ่งบอทหนึ่งบอทสองคน
ไม่รู้ ไหนไม่มีของเลย drop วะ มันเล่นเครื่องเล่นได้เลยใช่ป่ะหญิงอ๋อกูเล่นละกูไม่ กูเล่นละไอสัตว์ไป
ไอ้สัตว์ตบไปกระสุนปืนไปไหน
เฮ้ยนี่ไงมันเล่นได้เลยเฮ้ยโทได้โทเก้นใช่2โทเก้นแล้วก็มาดิครับ ไหนปืนไว้สัตว์ VS มา เฮ้ย AK สวย เฮ้ย flare gun สวย ยิงเลยรออะไรอ่ะ ยิงแม่งเลย flare gun
หญิงมาเล่นตู้เกมกัน
กูยิง flare gun ไปแล้วเดี๋ยวรอ airdrop รอ airdrop ยิง flare gun ไปแล้วรอ airdrop คูณสี่เหลือคูณสี่เหลือ
M2 ปีกับหมวก3ก็3เหรอ
คูณสี่เหลือ ไม่ใครตอบกูไปแล้วไอสัตว์
ไว้ก่อนยิงขอยิงแล้ว
เฮ้ยกระตุกคนของจริง ของจริงแล้วตอนเนี้ย เอ้าผมเพ AR สวยดีครับ เขาสนุกอยู่คนเดียวเลยเฮีย
ก็มายิงดิ
ไม่มันมีคนอยู่แถวๆเรากระตุกคนอยู่ เดี๋ยวเอาคูณสี่ไปให้ รถบักกี้มา
ได้เสียงแล้ว
น็อกหนึ่งเหลือตัวเดียว น็อกสองมาดีครับ มาเด
หมดหรือเปล่า
มีสองตัว มันมาแค่สองตัว มาดีครับไอสัตว์
คนฝรั่งเลยเนี่ย
เฮ้ยกระสุนเขียวให้กูด้วย เวรกรรม
เย้ชุดหมีว่ะ
ไม่เอาก็ได้
เอามาทั้งหมดเลยชุดหมีกูเอา
เอาคุณสี่ทิ้งแล้ว เจเออาร์ทิ้งแล้วตรงนี้เมาอีกแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
หญิงเอาคุณสีป่ะเก็บคุณสีให้หญิง คุณสีเก็บให้แล้ว เฮ้ยคาไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยเอ็มสองสี่ขอครึ่งฟรีหน่อย
เอา มาเอากูเจอคาด้วยเนี่ยแต่กูไม่ใช้ใช้ M4 M16 ดีกว่าเก็บเสียง AR ป่ะ ไม่น่าเอา
ไม่เอาพี่
เก็บไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยมายิงอันนี้บ้างดิอยู่ไหนอะ หญิงเอาเก็บเสียง AR ป่ะทิ้งเอาหญิงที่พื้นหาเอาตรงนี้
Enemies ahead!
บอกแล้วก็ตุกคน ว่าแล้วว่ามี ไอ้ตู้ไหนที่มันสล็อตแบบ9อันบ้างวะที่มันเป็นบิงโกอ่ะเจอแล้วสัตว์ บิงโกบิงโก บิงโกอะไรอ่ะ ยาน้ำเอาหมดอ่ะ โอ้ยเก็บเสียง AR พ่อมึงตายอ่ะ โอ้โห กิฟตรง เฮ้ยรถมา
ฝั่งผมพี่อ่ะ
ฝั่งกูนี่แหละมาหากูแล้ว
มาแล้ว
ไปเจ็บมาก ไม่น็อก
มันอยู่ฝั่งไหน
น็อกแล้ว โอ้ยกระสุนเขียวมานี่มาน้องมานี่มา กระสุนเขียวเยอะเลยนะในศพอ่ะกูพอแล้ว แม็กเทพสไน ที่กู ตู้กู
อ่าเดี๋ยวเอา
คูณ8เก็บเลยที่กูเลยเอาไป เฮ้ยเดี๋ยวเสียงเท้า ตรงกู อยู่ไหนวะ น็อก ไปแล้วเฮีย
前方に敵がいるよ。
ตายยังอะเดี๋ยวน็อก อ๋อตายเลย
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ตายเลย ตายเลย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  คอมเพ AR
ไปแล้วมั้ง
คอมเพ AR ในศพคอมเพ AR ในศพ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
โทเก้นยังไม่หมดเลย หมุนต่อกู หมุนโทเก้น ได้เกาะ 3มาแล้วอ่ะเกาะ3ไอ้เหี้ย
I need a mag.
เฮ้ยกิ๊บสามเหลี่ยมกิ๊บสามเหลี่ยมหมุนต่อสัตว์กูไม่จบ เมื่อกี้กูหมุนได้คูณ8ด้วยอ่ะคูณ8เกาะ3หมวก3เอ้ยเป๋า3
เจ๊แค่ กาเก้าอ่ะ
เฮ้ยแม็ก40เทพแม็ก40เทพ AR ที่กู
เอา แล้วมีแล้ว เจ๊แค่อีกใบหมาสอง
เฮ้ย ปืนนี้กูเอา มานี่
แม็กเออาร์ไม่เอา
แม็กเทพกูเก็บแล้วแม็กเทพกูเก็บแล้ว กูได้สกามา
เข็มว่ะ
คอมเพ AR ว่ะคอมเพ AR อีกอันนึงนะอยู่ที่พื้นหาเอา
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ได้แล้ววะ
สี่
เฮ้ยการ์ดกูขอเอาการ์ดกูไป
ไม่เอา
เอ้า
ปึ๊บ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 
หญิงบอกงง
จิ๊บแปง จิ๊บแปงมีแล้วไม่เอา
คลิปแดงเหรอขอเอากำลังไปตู้นี้นะเอา ไหนว่าคลิปแดง เอา
เฮ้ยการ์ดเฮ้ยการ์ดกูพี่เอามานี่
ไปดิ ไม่มึงเคยแย่งการ์ดกูไปอันหนึ่งกูจำได้เอาคืนมาเลยกูรอ มึงเคยแย่งการ์ดกูไปใบหนึ่งกูจำได้
เออการ์ดอีกใบหนึ่ง
เอามามึงแย่งการ์ดกูไปหนึ่งอ่ะกูรอเลยเฮีย โอ้โหแม็ก40
อันท้ายขอการ์ดใบหนึ่งการ์ดอองการ์ดเลยจังหวะเนี้ยแจ๊ค
ต้อง
เอาไว้เอาไว้ไม่ให้เว้ยพี่
กูได้
กูได้
ไม่ใช่ไม่ให้กูมึงเคยแย่งของกูไปการ์ดใบหนึ่งมึงจำได้แกที่กูก็ไม่คอหาอันนั้น ตานั้นรู้สึกว่าตาที่เล่นกับพี่เอ็มแล้วกูหัวร้อน กูจำได้เฮีย เฮ้ยมันขับรถ buggy มา2คันกูจำได้ เดี๋ยวเอาคันหนึ่ง ใครเอา first aid ไหมมี9อันมีใครเอาไหม
เอาอีกเอาอีกของอ่ะ
ทิ้งให้3
มีอันเดียวเอามา
ทิ้งให้3ทิ้งแล้ว
โอ้สวยพี่อ้ำสวยอย่างนี้สวยเลย
รถ buggy มี2คันมีตรงนี้คันแล้วมีฝั่งนี้คันหนึ่ง
งงมาแล้ว
ไปดิ
โอ้โหบัจจี้สภาพ โอ้ จะระเบิดไงไม่ระเบิดไงอะพี่
กูว่า ไม่เอาดีกว่าวิ่งดีกว่า
เออมันเสียวระเบิดที่หายเลย
Watch out!
ฮะไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
Head toward this point.
ปิ๊กหน่อยหญิงว่าตรงไหนปิ๊กหน่อย
เฮ้ย นั่
Head toward this point.
นอะไรอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปหาอย่างนี้แหละรอแป๊บ
คืออะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ตามมา
ตามอยู่ตามอยู่ คลิปนี้อาจจะได้ลงนะกูยิงมี4คิวแล้ว ฮะยิงอะไรอ่ะ
ยิงคนนะครับมาแปลก
อยู่ไหนอ่ะ นั่งเหรอ
ไอ้ยังไงไว้ก็มาขึ้นมานั่งขึ้นมานั่ง
แล้ว นะ
แล้วก็เลิก
เริ่มอ่ะเริ่ม กดไม่ได้อ่ะ
ไปเลยจ้า
ไม่กูกดไม่ได้เอาได้แล้ว
ก็มันมีให้กดอยู่อะพี่
ไม่เมื่อกี้เหมือนมีคนใช้ แล้วทำไงต่ออ่ะทำไงต่อ
นะแล้วก็
Get to the safe zone ASAP!
ถ้าพี่กดเริ่มแล้วมันก็จะบินให้อะพี่
แล้วมันบินไปไหนวะเออว่ะไอสัตว์โอ้ยเฮียเนี่ยคลิปเนี้ยได้ลงเลยเฮียไม่ว่าเราจะแชมป์หรือ
เอาพา
ไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้ได้ลงเลยสัตว์มันไอ้เฮียรู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยมีคนยิงกู มีคนยิงกู
เออตายซะ
มี
เออตายซะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย help me
ช่วยไปเองพี่
help me help me มาดิไอสัตว์กลัวตินมาให้มึง
ไม่ แล้วทำไมมึงก็งอยมาหากูวะพี่ ไอ้สัส มึงบอกกูยี ทำไมมึงไม่ไปลอยไปหาไอ้หญิงทำไม
เอาตีนมาให้มึงเอาตีนมาให้มึง
ทำไมไม่เอาปีนไปให้ไอ้หญิงทำไมไม่เอาปีนมาให้กูไอ้เหี้ย กูเกี่ยวอะไรด้วย
อยู่ไหนวะมันยิงตรงจากไหนวะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
โดนระเบิดแป๊บ
มันมีรถไหมหมดเนี้ยมันหมดธรรมดานี่หว่าแค่กดเซิร์ฟต่างประเทศ คลิปนี้แหละ พรุ่งนี้ตอนสายๆกูลงเลยถ้ากูตื่นอ่ะนะ ลงไปก่อนเลย
เอาเฮ้ยข้างหลังผม
คืออะไรอ่ะคนเหรอ เฮ้ยคนนั้นอ่ะ ไม่ใช่บอท
คนเหี้ยยิงโง่หาเนี่ยพี่บอกทีดิ ช่วงหมีอ่ะช่วงหมีค่ะอยากกินหมีไหมคะ
มีมากาไก่ติดอกติดใจไม่รับไม่ยอมนอน
กูไม่เกี่ยวนะ
<laughs>
กูไม่เกี่ยวนะ
ก็ผู้โดยสารทุกคนคลิปนี้ได้ลงแน่นอนได้ลงเพราะว่าเมื่อกี้กูบินนี่แหละถ้างั้นกูไม่ลงหรอกนะ
น้องหมีมาค่ะน้องหมีปีมันบางมาบางงักงักพร้อมจะขย้ำ OWO มาแปลก
ODWO no โอเค no โอเคกูว่าแล้วสัตว์
โอเค พร้อมจะให้ OWO ก่อน
OWO
ขอรับฟักเพียง
ขอด้วยได้ป่ะ OWO no ฮะ เสียงคน ไม่
ฟังไหนพี่
กูหนีก่อนหรือว่ากูหลอน ได้ยินเสียงเท้าแถวๆกูซึ่งไม่มีใครอยู่
กูกำลังวิ่งไปรอแป๊บ
ไม่ เฮ้ยใช่ด้วยเห็นแล้ว
เฮ้ยฟังไอ้หญิงฟังไอ้หญิง
ไม่ตรงหญิงกูไม่รู้ <coughs> กูเห็นคนบนเขานี้ ตรงหินตรงก้อนหิน หลบ ตรงก้อนหินไม่รู้คนหรือบอท้
โอ ยพี่สายตาพี่ก็ดีจังกู
ไม่กูใกล้ว่ะมึง
ของขาวเหรอ
ใช่ตรงก้อนหินเลยหนึ่งตัวไม่รู้บอทหรือคนไม่แน่ใจ
อ้าวว่าไงอ๋ออ้าวว่าไงเล่นเกมไง
ทำอะไรกัน อ๋อเล่นเกมเกมอะไรอ่ะ
เรื่องของกู
PUBG
อ๋อ
ทำไมต้องเรื่องของกูด้วยอ่ะ
เอา แล้วใครตั้งล่ะ
ฮะใครตั้งชื่อมึงอ่ะ
กูจะไม่รู้ว่ามึงไหมอะไอ้บอลมึงก็เปลี่ยนชื่อกลับดี
เป็นยังไงยศกูไม่มีเนี่ย
I got supplies.
ยอดกูไม่มีก็มาวะ
พี่อ้ามจัดการดิ หาย
ไม่มีเนี่ย ดูสิ
ใครทำไอ้เนี่ย
สงสาร ที่จริงบอลน่ะกูให้เป็น member อยู่เว้ยอ่ะเปลี่ยนได้ละ
ใครทำไอ้ที่รักกูเนี่ยไอ้ไฟมึงบอกกูที
ฮะ
ใคร
ไม่
ใครรักมึง
คือบอลน่ะชอบเข้าเข้าออกออกห้องอ่ะตอนที่กู stream อ่ะตึ๊ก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 มึงเนี่ยมึงอ่ะมึงนั่นแหละไม่ต้องใครมึงนั่นแหละ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก แล้วครัวส
ไอ้โง่เหี้ยยิงตลอด
กายบอกว่า ลดโลบอลแม่งเลยจะได้เข้าไม่ได้เออ
เข้าไปไม่มี เข้าไปไม่มีใครคุย
คือไม่ใช่ไม่มีใครคุยเว้ยคือมึงเข้ามาตอนกูแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตลอดเวลากูพับจอดูอยู่ คือกูไม่ได้รำคาญหรอกกูเก็บแรงอยู่ไงบางทีกูปิดไมค์กูเลยไปคุยในเกมแม่งเลยเฮีย
ก็ทีไอ
เฮ้ยกูอยากรู้ว่ามันแก้จอกระพริบให้กูยัง
ไอ้บอลมึงโหลดเกม PUBG มาเล่นกันยี่เขาไม่เกิดมึงเหงาอ่ะ
ไม่
มึงโหลด
วันนี้กูว่ากูเก็บโทเก้นยาวๆเลยเนี่ยเมื่อกี้กูได้ดาวแล้วสองดวงไม่มีใครเจอดาวยังอ่ะเมื่อกี้กูได้ดาวมาสองดวงเว้ย
มึงอย่ามาบอกว่าไม่เหี้ยมึงไม่มาง่ามเหงา อย่าง
ชูโชคดี
แต่การ์ดกูอย่าลืมเอาคืนมือพี่
คืนที่อะไรมึงแย่งการ์ดกูไปใบหนึ่งจำไม่ได้เหรอตายที่เล่นกับพี่เอ็มอ่ะไอสัตว์ เฮ้ย มาดิสัตว์กูเจอตู้อีกตู้หนึ่ง เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ SKS SKS ใครเอาไหม SKS
ไม่เอา
อย่าใกล้กูเดี๋ยวแย่งกูอย่า กิบตรงเอาไปเลยไปได้สัตว์ไม่เอา
ขอปิดไมค์แป๊บนะ
เออ
ยิบแบงไม่เอาไปเถอะ
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ไปพี่อ้ามเข้าวงไงหัวปะ
เหงาจัง
งอชุดหมี่สีน้ำตาลเอามาขายก่อนครับซื้อแน่
ถ้าตุ้มหมีสีน้ำตาลอ๋อนั่น The Pin of Tennis โทษที
กูจะซื้อชุดหมี่สีน้ำตาลขาวอนว่ะจะให้
ซื้อใส่ดีไหน ไอการ์ด5กับ4
ได้
ถ้าซื้อแล้วเดี๋ยวเล่นด้วย
ถ้าได้2 4นี่ได้2 4 9 10นี่ได้การ์ด2นี่ได้การ์ด2 4 9
เอ้า เนมมึงไม่ใส่หัวหมีมา
อ๋อ
อ่ะกูก็ไปอยู่อ่ะมันมีอ่ะมันไปหมวกสองบังไว้อยู่นะ
มึงถอดหมวกดิจะเป็นหมี
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่เดี๋ยวกูโดนAWยิงหัวแตกพี่ไม่เอาไม่เอา
ชอบมี
เฮ้ยหมีมันหมีเป็นหมวกเลเวล10นะเว้ย
ยิงระเบิดของทั้งลูกไหมพี่
มาดิไอสัตว์กูมี5ลูกมาดิครับ กูเห็นตัวนี้มันมีคนถือไฟเฮีย กูว่าแล้ว
ไม่เกี่ยวกูนะกูไปแล้ว
เลือดกูลดพวบเลย ชุบกูด้วยนะชุบกูด้วยนะ
เล่นเกมไม่ได้
ไอ้บอยมึงมาไอ้เหี้ยมึงออกเกมมา
เอา
ได้ยินเสียงระเบิด
มึงอย่าบอกว่าไม่เอาไอ้เหี้ยปากมึงมีไว้พูดอะมือมึงมีไว้ไงชักว่าวเหรอ
ไม่ใช่
มือมึงเก็บไว้มือมึงเก็บไว้ชักว่าวไงไอ้สัส
ไม่ชอบเล่นเกม โทรศัพท์
ไอ้
เล่น
อ้าว flare การเก็บไว้ทำไมยิงดิ
เหี้ยไม่ชอบเล่นเกมหรอกปาก อ๋อยิงดิ
กูยิงไปแล้วลูกหนึ่งตรงที่เกิดอ่ะแล้วไม่มีใครเก็บอ่ะ AW ตรงไม่แกะไม่ให้เก็บยัง
ยัง
เรียบร้อยไอสัตว์อุตส่าห์ยิงไม่ให้
ค อมเล่น คอมนี้มันเล่นโทรศัพท์ไอเกมโทรศัพท์ไม่ค่อยได้
โอ้ยไม่ได้ก็เฮียละแพทเนี้ยโคตรลื่นเลยกูบอกเลย
มา
ไอ้คอมเอกเล่นได้เลยคอมเอกสเปค i3 Gen 2การ์ดจอกากากกว่าเนมรันเท่าเล่นได้เลย
ไอ้หญิง ไอ้หญิงมีฝึกแปลกลางบ้าถ้ามีเอามาหน่อยยิงฮะเอามา ไม่มีเลยเหรอ
มันชอบบั๊กกับเกมอะ
งงแล้วไม่ต้องกดโน้งงแล้ว งงนะครับ
มีใครเล่น Dota 2 มา
ไอ้ฝ่ายหมายเกมหมายบอกเกมโทรศัพท์ไม่ได้ยังไงเหี้ย
เดี๋ยวจะถูกเกมคอม
ดอตา ในคอม
ไม่ยังเว้ยกูจ่ายไปที่เปิด
ไม่กูรู้จักกับไอ้นี่เว้ย .a
เออโดกูนึกว่าจะเล่นมุกโอจะเปีโอเอาเอ้ย
โอ้ W มองไหม
ไปหายิงดีกว่า
I got supplies.
เมม
SLR ว่ะ
อะไรอะอะไรอะ อืม อืมมันยังไง
เปล่าเปล่าไม่เป็นไร
จะเหอะจะเหอะจะเหอะเล่นอย่างเนี้ยจะเหอะไอ้ฝ่าย ฝังมาไอ้ฝังขวานี่ ดูดูแป๊บไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเรื่องเหี้ยไอ้ปิดปกติ ดูแป๊บไอ้เหี้ย
ไม่ได้เล่นเลย
อย่าไอ้ฝ่ายไอ้ฝังขวางกูดูแป๊บไอ้เหี้ย
เอา
ดูดิ
ไม่ได้เล่นเลยเลย
ใช่เหรอใช่เหรอ
ไอ้ก็ดูสิ
กูหาแป๊บไอ้เหี้ยจะโดนพวกนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคไม่มีถือว่าปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอนว่ากูลบไปแล้วบอลไม่ต้องห่วง
ใช่ ใช่ ว่าแล้ว พี่กับผมทำไม
เฮ้ย airdrop ตกแถว OWO airdrop
ผมว่าไม่ใช่พี่อ่ะมันปกวงละฝั่ง มันปกแถวหน้าพี่อ่ะ
หน้าพี่ก็หน้ากูก็มี OWO อยู่อะ
ผมข้ามไปอีกฝั่งนะ
ว่าเดี๋ยวกูอยู่กับ OB กับ OWO เดี๋ยวเขาแตก ระวังเฟอร์รี่นะท้ายเฟอร์รี่อ่ะอีกฝั่งมากคือตรงนี้ปะ หมู่บ้านนี้ระวัง red zone เพิ่งตกเมื่อกี้ mark เหลืองอ่ะส่วนข้างหน้ากูไม่รู้ ไปเลยเหรอ ไปด้วย
เกมใหม่แม่งเล่นจะจบอยู่แล้วเนี่ย วันเดียว
เอ้าวงไปนู่นด้วยไปสัตว์วิ่งแม่ง
ปืนกล M2 M เฮ้ย เออ หา98
เฮ้ยค่ะ อยากเจอ
บอกเลยว่า
หลังหินหลังหินหลังหิน
ไม่รู้หินไหน
เอารถเอารุ่นอะไรอะค่ะ
หินก้อนไหน
เอา
โอเคโอเค
โอ้ยไอสัตว์หลันหิน
ไม่รู้ไม่รู้
ได้
แม่งวิ่งมาแล้ว
พี่ หินเพียบเลยเฮีย
ไอ้ฝ่ายปองแอจับวิ่งมาแล้ว
Run อืม
เดี๋ยว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ได้เหรอ เออได้ได้
รวมเป็น3 เมตร
Hello เด็ก
เฮ้ยพี่อ้ำพี่อ้ำโดดเข้าไปเลยพี่อ้ำพี่อ้ำโดดเข้าไปหามันเลยพี่
เงียบเงียบ
เนี่ย
ไม่พูดนะพี่ยามพูดนะไม่เกี่ยวกู
ไม่เกี่ยวเหมือนกัน
อีกเห็นตัวหนึ่ง ไอสัตว์แล้วยิงไม่ได้
เกมข้างล่าง
สวยเลย แทบแตกเลย
เอจะผิวว่าวายฝันนัดเนี้ย
ไม่คา วิ่งแล้วออกวิ่งออกขวาแล้ว
Run
ถ้าไม่เจอใคร
ไอสัตว์ อุ้ย
ฝั่งอื่นก็ยิงเหรอ
ไม่มันมี3ตัว ไม่น่ามาเลยมึงเช็ดกูละ เล่นอะไรเล่นยากไม่ไหวชิดกูละกูตาย
ไม่ได้สติ
เงียบ เรียบร้อย ปรับ The Movie ด้วย ปรับภาพ Movie ด้วยสัตว์ เล่นหาเรื่องให้เพื่อนเล่นยากอ่ะไม่รู้ใคร
อ่ะพี่เหรอพี่ กูแค่อยากได้ไอ้ดอก เพราะความโง่ไอ้ปูแค่นั้นน่ะ
เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
เหนื่อยใจ
เพราะใครวะเพราะใครวะเพราะใครวะ
แทนที่ไฮ
มันไม่ใช่พี่ไม่ได้ไม่ใช่พี่มันเป็นที่ผม
อืม
แทนที่จะได้ไฮไลท์สวยๆแต่คลิปนี้กูก็ลงไปแหละคลิปนี้ชื่อว่าไปบินกันเถอะกับเนมผู้โง่เขลานะครับก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ